สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหมูมะนาวทานกันทุกคน เป็นเมนูที่ทำง่ายครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ ตัวเนื้อหมูเนี่ยผมใช้เป็นตัวสันนอกนะทุกคน หั่นเป็นชิ้นตามที่เราชอบนะครับ จะเอามาหมักกับ ผงหมักนุ่มนะครับ หรือเพื่อนๆมีตัวเบกกิ้งโซดาเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวเบกกิ้งโซดาก็ได้ ใส่ตัวผงหมักไปแล้วผมก็จะตามด้วยตัวน้ำนิดนึงนะครับ ตัวผงหมักผมใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคน ใส่ตัวน้ำไปแล้วแล้วก็ขยำคลุกเคล้านะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถเอาผงหมักเนี่ยไปละลายกับน้ำเปล่าก่อนได้ แล้วก็เอามาเทใส่แล้วก็คลุกเคล้าได้เหมือนกัน แต่วันนี้ผมจะใส่ไปเลยแล้วก็เอาน้ำตามไปแล้วก็มาขยำนะครับ ต่อไปเราจะมาเตรียมตัวน้ำยำหรือว่าน้ำจิ้มของเรานะครับ ผมก็บีบมะนาวไว้ประมาณสี่ลูกนะครับ เรื่องความเปรี้ยวเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบได้ แล้วก็จะมีตัวพริกขี้หนูสวน ตัวรากผักชี แล้วก็กระเทียมนะครับ กระเทียมนี่ผมเอาไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เอามาผึ่งให้แห้ง วันนี้เราจะปั่นเอานะครับ ใส่ตัวพริกไปเนี่ยประมาณสี่สิบเม็ดนะทุกคน วันนี้จะเอาให้รสชาติมันจี๊ดจ๊าดนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวกระเทียม ต่อไปก็ผงชูรส น้ำตาลนะครับ ผงชูรสเพื่อนๆไม่ทานไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็เอามะนาวใส่ลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะปั่นตัวเครื่องก่อนก็ได้ แล้วก็มาปรุงรสชาติ อันนี้ได้เหมือนกันนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นการโขลก ก็ได้เหมือนกัน แต่วันนี้ผมใช้เครื่องปั่นนะทุกคน จะปั่นพอหยาบๆพอนะครับ ตัวน้ำปลาเนี่ยผมจะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะ ผมจะไม่ให้มีรสชาติมันเค็มมากทุกคน เอาเปรี้ยวนำนะครับ รสชาติเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบนะครับ ผมก็จะปั่นประมาณนี้นะครับ จะเอาไว้เวลาเคี้ยวนะทุกคน ชอบแบบนี้นะครับ เพื่อนๆชอบแบบละเอียดมากกว่านี้ก็ ทำตามที่ทุกคนชอบนะครับ แล้วก็มาชิมรสชาติ ผมจะเอาประมาณนี้นะครับ เปรี้ยวนำทุกคน แล้วก็มีความเผ็ดนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอาหมูที่เราหมักไว้มาลวกนะครับ ตัวหมูเนี่ยเราควรทำให้มันสุกนะทุกคน แล้วเพื่อนๆจะกลัวว่ามันจะไม่นุ่มนะครับ เราเอาไปผักเอาไปหมักผงนุ่มแล้วทุกคน ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีเนี่ยนุ่มแน่นอนครับ ลวกตัวหมูเรียบร้อยก็ตักขึ้นนะครับ ผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำทุกคน ได้เวลามาจัดเสิร์ฟใส่จานนะครับ ราดน้ำจิ้มลงไปทุกคน พูดไปกลืนน้ำลายไปครับ เรื่องรสชาติความเผ็ดความเปรี้ยวความเค็มเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบนะครับ โรยหน้าด้วยผักชีนิดนึงนะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูเราก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่ทำไม่ยากทุกคน
โอ้โห เผ็ด หมูนุ่มมาก
วันนี้ผมต้องขอตัวไปทานข้าวต่อนะครับ เพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ